มาแล้วครับขบวนด่วนดำ หกสามหนึ่ง แม่น้ำบึงพระนะทำขบวนด้วย Alsthom สี่หนึ่งสามหก ผ่านโค้งนะครับสามเหลี่ยมจิตรลดาสุดยอดครับ โอ้โหสุดยอดสวยงามครับ ทางด้านหน้านะครับก็คือจุดตัดทางรถไฟถนนศรีอยุธยานะขบวนรถเนี่ยก็จะผ่านสถานีหลวงจิตรลดาสถานีสามเสนแล้วก็เข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อเพื่อทำการเปลี่ยนรถจักร ตรงนี้นะตรงนี้ก็คือโค้งสามเหลี่ยมจิตรลดานะก็ อาจจะเป็นเส้นทางที่เข้าไปสายตะวันออกส่วนทางด้านนู้นเนี่ยก็เป็นเส้นทางรถไฟสายหลักที่มุ่งหน้าไปบางซื่อ อาจจะมีโค้งสองด้านนะทางด้านนี้เนี่ยเป็นโค้งที่มาจากทางสามเสนแล้วก็ส่วนทางด้านนู้นนะครับผมก็เป็นโค้งที่มาจากทางกรุงเทพหรือหัวลำโพงก็จะมาบรรจบกันถึงเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมจิตรลดา ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่รถยมราช นี่ก็บรรยากาศดีนะมีต้นมงต้นไม้มีดอกไม้บานนี่สะพรั่งเลยนะดอกหางนกยูง จัดให้สำหรับผู้รักด่วนดำนะสาวกด่วนดำทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ